เนื้อเสียงไปแล้วเสียงไปเลยจ้ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ พาคุณใหญ่มาหัดขับรถนะครับ เพราะคุณใหญ่เตรียมจะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับ อาจจะต้องมีได้ขับรถเป็นระยะเวลาหรือช่วงเวลา เพื่อให้เปลี่ยนกับคนขับมือหนึ่งไปก่อนนะครับ ก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ นี่ครับ นี่เราอยู่ที่กันที่พุทธมณฑลสายสามนะครับ มุ่งหน้าไปถนนอักษะนะครับ เราจะไปหัดขับรถกันที่นั่นนะครับ โอ้ย ข้างหน้ามีฝนมาแล้วครับ เมฆครึ้มมาเลยนะครับ เรามาดูกับ มือสำรองกันดีกว่าครับ นี่ครับ ตอนนี้
โอ้เขาขับปาดหน้าไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ครับ
เขาคงจะด่าแม่แล้วละมั้ง
นี่ครับ ตอนนี้รถทุกคันได้แซงกันไปหมดแล้วนะครับ โอ้ย รถทุกคันได้แซงเราไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างหลังเราไม่มีรถแล้วนะครับ เราจะไปกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คันนี้แซงไปอีกแล้วครับ สวิฟครับ โอ้โห แซงขวาไปแล้วครับผม โอ้ย ตอนนี้เราครับ เรา เราใช้ความเร็วแบบถูกกฎหมายนะครับ ตอนนี้
แม่ไม่ดีค่ะ
นี่ครับ ข้างหน้าไฟแดงครับ
ครับ
รอหน่อยครับ อ่า เริ่มชะลอแล้วนะครับ เริ่มชะลอแล้ว รอแล้ว ตอนนี้เราถึง
โอ้ยเก่งมือแล้วอะ
พุทธมณฑลสายสามซอยสิบสามแล้วนะครับ
เขายังไม่ถึงกิโลเลยอะ
นั่นถึงกิโลเลยนะครับ นี่ติดไฟแดงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ ติดไฟแดงอยู่นะครับ
เขียวแล้วจ้า
นี่เราตามตูดเขาทันแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาแซงเราไปหมดแล้วนะครับ นี่วันนี้เราตามมาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เราอยู่ในรถรุ่น Isuzu Mu X นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปครับ ความเร็วนี่ครับ เราใช้ความเร็วถูกกฎหมายนะครับ นี่ ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คือขับรถไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราสังเกตซ้ายสังเกตขวาด้วยนะครับ นี่มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับก็แซงเราไปอีกแล้วครับผม ตีขวาแซงเราไปหมดแล้วครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ เราไปเรื่อยๆของเรานะครับ จะถึงจะขับเร็วขับช้าจุดหมายเดียวกันครับผม ถึงที่เหมือนกันครับผม ไปแล้วเดินทางไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คนขับ มือเหงื่อออกหมดแล้วนะครับ เกร็งไปหมดแล้วครับ
นี่แกขับเท่าไหร่หกสิบใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วอยู่ที่มันเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
คันเก่าเนี่ยยังไปร้อยนะ
นี่คันเก่าคันเก่าไปร้อยด้วยนะครับ
ไม่ชิน
อันนี้จะเป็นรถ พี พี วี นะครับ รถค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็อาจจะควบคุมหรือว่า control ยากนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ ค่อยๆขับ รู้จักนิสัยของรถ ขับไปได้เรื่อยๆครับ ปลอดภัยหายห่วง นี่ครับรถลูกโป่งนะครับ นี
แม่แซง่รถลูกโป่ง
กังฟูนะครับ โอ้ยรถสติกเกอร์รถลูกบอลนะครับ อันนี้เราชมวิวอยู่ครับ ด้านซ้ายจะเป็นนี่ครับมินิคาเฟ่นะครับ นี่
บอกทางเลยนะจะหลงทางแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่เราชมวิวข้างทางไปด้วยนะครับ อืมรถจอดติดไฟแดงอีกแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมถนนอักษะเป็นถนนอุทยานที่สวยที่สุดในประเทศไทยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ตอนนี้เราจะอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสาม ข้างหน้าจะเป็น สนามหลวงสองนะครับ ที่จะมี ต้นไม้แล้วก็มีของขาย ของฝั่งธนนะครับ นี่ครับ เราไปได้เรื่อยๆใช่ครับตอนนี้ยังยังใช้ในโหมดของคันเร่งไฟฟ้าอยู่นะครับ
นี่ป้าคันเร่งป้าจะคันเร่งไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมไม่ได้ปรับให้เป็นศูนย์ใช่ไหม
ก็อาจจะมีการออกตัวปรูดปราดนิดนึงนะครับ
เออแม่ก็ว่าไม่ออกตัวมันเร็ว
ตอบสนองกับ เท้าเรานะครับ ให้รถได้ออกตัวลื่นไหลดีขึ้นนะครับ ไปเลยครับเอาคันหน้าเบรกครับใจเย็นนะครับ เราใจเย็น เราไม่ต้องรีบเราไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเห็นรถตักด้วยอ่ะ
มีรถตักด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องไปเรียนไหนเนี่ย
เลนเอาออกมาเลนซ้ายหน่อยก็ได้ครับ ดูครับซ้ายว่างครับ ออกมาเลยตบเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ โอเคเราเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ตรงไปครับ ตรงไปครับอ่าตรงไปได้เรื่อยๆครับ
ป้ากล้องบัง
อ๋อตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ อ่าโอเคซ้ายตรงไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ เราเริ่มแซงเราไปแล้วนะครับ มอไซค์ยังแซงเราเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห คิดดูสภาพครับ
คือยังกะไม่ถูกว่า
เออนี่ค่อยๆไปครับ
คือยังกะข้างไม่ถูก
ถ้าช้ากว่านี้นะท่านผู้ชมครับ เต่ากัดยางแน่นอนครับผม
ป๊าป๊าอย่าเอามันบังดิมองข้าง
โอเคโอเคครับครับครับถอยแล้วครับ ไฟหน้าไฟแดงนะครับข้างหน้าไฟแดงครับ โอเค
เอาไปเลี้ยวอะ
เราอยู่ผิดเลนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่เลนเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวคันหลังอาจจะบีบแตรเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ
เอาไงวะ
เราไม่รู้นะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ เอาแล้วครับ กดดันข้างหลังมาแล้วครับ รถข้างหลังมาแล้ว มีบีบแตรหรือเปล่า
เขาพี่เขา
เพราะว่าเราอยู่ผิดเลนนะครับ เขา
เขาเปิดไฟเลี้ยวป่ะล่ะไม่ได้เปิด
อาจจะไม่ค่อยได้ขับรถนะครับ ก็เลยอาจจะไม่รู้ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ถ้าเขาบีบแต่เราก็จะขอโทษเขานะคะ
นี่ครับ ข้างหลังครับ สีส้มครับ ป๊าบ ติดไฟแดงอยู่นะครับ
แอร์เย็นมากนะคะ แต่แม่เหงื่อแตกมากเลยอ่ะโอ้
เหงื่อแตกมากครับวันนี้เหงื่อแตกสี่สิบหกแล้วครับ
ยบ้าบอ
จะขับไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางของเรา เราจะให้ได้เห็นถนนอุทยานนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน นี่เลยครับ
ต้องมีสติอย่างเดียว
ต้องมีสตินะครับ ใช่ครับขับรถต้องมีสติก่อนสตาร์ทนะครับ ครับ เก้าแปดเจ็ด หก
แล้วเรายัง
ห้า สี่
เขาเรียกอะไร
สาม
แบ่งเลนอะ
สอง
balance เลนไม่ได้อะ
หนึ่งอ้าวไปครับ เต็มตัวเราไปเลนเราก่อนครับเปิดไฟเลี้ยวขวารอไว้เลยครับ
เปิดไฟด้วยเหรอ
อ่าเปิด อ่าเลี้ยวขวาครับพอกระบะไปเราก็ ขวามีรถหรือเปล่าครับเราก็ค่อยๆออกครับมีรถ
มี
อ่ามีรถก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับเราก็อยู่เลนนี้ไว้ก่อน พอเลนโล่งเราก็ ค่อยๆแย่หัวออกไปครับค่อยๆครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคขึ้นไปเลี้ยวครับโอ้ยเยี่ยมมากครับ นะครับ เดินทางมาแล้วนะครับ แซงเราไปอีกแล้วครับคันหนึ่งครับโอ้ ยแซงทางซ้ายมอเตอร์ไซค์แซงเราไปแล้วครับ
เดี๋ยวให้แม่
แซงซ้ายแซงขวาเราไปหมดแล้วครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเต่ากัดยางแล้วครับผม ข้างหน้าเป็นไฟแดงอีกแล้วนะครับ อ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ถนนอุทยานแล้วนะครับ
ไฟแดงอยู่มุม
ไฟแดงเลยเฮ้ยมีอเมซอนนี่เอ้ย ปั๊มน้ำมันนี้เป็นปั๊มน้ำมันที่สวยงามมากเป็นปั๊มน้ำมันแบบเป็นวงกลมนะครับ เลยมาแล้วครับ เราเลยมาแล้ว เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปดูครับ
ฮะ ตรงนั้นดูด้วยเหรอ
ยังครับเดี๋ยวเรายังไม่เข้าไปตอนนี้ครับ อ่าไฟเขียวแล้วครับ
ไอ้โดนหน้าตามเรามาแล้วอ่ะ
อ่าตามเราไปแล้วเราตามเรามาอีกแล้วครับ
สีส้มค่ะเมื่อกี้เนี่ย
อาจจะสงสัยเมื่อกี้ทำไมเรียนเลี้ยวซ้ายเราไม่เลี้ยวนะครับ เรา
เขาก็ต่อตามเรา
เราอาจจะไม่รู้กฎจราจรนะครับเพราะว่าเราพะวงกับรถ คนขับรถใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับห่วงแต่พะวงกับรถลืมดูไฟแดงลืมดูสัญญาณจราจรนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญนะครับเราต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไปอยู่ในเลนเลี้ยว คนอื่นแล้วเราก็ไปกักเลนเขาเราเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยวนะครับเราอาจจะทำผิดกฎจราจร
คือ ไม่ได้ขับรถมากี่ปีละ
ตอนนี้คุณณัฐพรนะครับคุณใหญ่นะครับไม่ได้จับรถมาเลย
สามปีเนาะ
คร่าวๆ สองถึงสาม ปีนะครับ ก็เลยอาจจะลืมหลงลืมไปบ้างนะครับอันไหนเบรกอันไหนคันเร่ง ก็เริ่มทบทวน กันไปครับ
มันต้องขับทุกวันนะถ้าขับทุกวันมันก็ชิน
ใช่ ต้องขับทุกวันนะครับ
นี่ขับรอบนี้แล้วก็อีกนานเลยเนี่ยก็จะได้ขับเนี่ย
จะรอหน่อยครับจะมีรถออกมาครับ เบรกนิดนึงครับเบรกครับเบรก โอเคตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับโอเค ติดไฟเลี้ยวอยู่ครับปล่อยเขา เอาตรงไปเลย อย่าไปงึ้งงักไม่ได้นะครับจะไปก็ไปเลยเขาจะได้รู้ ข้างหน้าเป็นถนนอุทยานแล้วนะครับเตรียมตีไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้าซ้ายครับผม เราจะได้พบกับถนนอุทยานกันแล้วนะครับตอนนี้สิบนาทีแล้วนะครับผม ไปแล้วตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว โอเค เดี๋ยวชิดซ้ายครับตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยครับผม อันนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับสัญญาณไฟไม่เป็นไรครับไปได้เลยครับโอเคไปได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
ไอ้คันนั้นก็เลี้ยวซ้ายตามใหญ่นะจะบอก
ไม่เลี้ยวครับไม่เลี้ยวครับไม่เลี้ยวครับโอเค
อ๋อโอเค เราก็จะเลี้ยวซ้ายตามด้วย
ไปเลี้ยวซ้ายครับ ไปเราไปได้เลยครับโอเคตรงไปเลยครับ นี่เราเข้าสู่ถนนอุทยานแล้วนะครับ หรือทางฝั่งธนจะเรียกว่าถนนอักษะครับอยู่พุทธมณฑลสายสาม เชื่อมต่อพุทธมณฑลสายสี่ครับผม ครับถนนมาชมบรรยากาศถนนอักษะกันนะครับนี่ มีความสวยงามมากครับถนน เรียบ นะครับ สวยงามมากครับ
คันหลังก็หัดขับรถเหมือนกัน เชื่อดิ
ครับ ไปได้เรื่อยๆครับ
ว่าคันหลังก็มันก็จะแซงไว้ก็ได้นะแต่เขาไม่อยู่
ไปได้เรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆดีครับ โอเคท่านผู้ชมครับแล้วเราก็ บายบายกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ